สวัสดีค่ะป้าตุ้ยอินจันค่ะ วันนี้จะมาลองทำแคบหมู ครั้งที่5แล้ว อยากจะให้มันสวย ก็มีวันนี้ได้มันหมูติด หนังติด มันมาเนี่ยมา6 ขีด ก็ใส่เกลือไปนิดนึงไม่ต้องเยอะค่ะครึ่งช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาว1ช้อนชาพอ ค่ะผสมให้เข้ากันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปทำลงในกระทะต่อ ลงในกระทะเลยจ้ะแล้วก็เปิดไฟ กลางค่อนข้างจะแรงนิดนึงแต่ไม่ต้องถึงกับแรงนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนึง จ้ะ แล้วก็ ผัดบ้างหยุดบ้างอย่างเงี้ยจ้ะ จ้ะผัดบ้างหยุดบ้างค่ะ น้ำแห้งแล้วค่ะ หนังเริ่มใส ก็หรี่ไฟให้อ่อนเลย ตอนนี้ก็ต้อง คั่วไปคั่วมา แบบนี้ค่ะ จนกว่าน้ำมันจะออก น้ำมันมันก็เริ่มออกมาแล้วค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆไฟอ่อนเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้เราก็เอา น้ำมันหมูที่เรามีหรือว่าน้ำมันพืชก็ได้ผสมใส่ให้ทั่วหมูเลยค่ะ ค่ะแล้วก็เจียว ช่วงนี้เราก็เอา น้ำมันหมูที่เรามีหรือว่าน้ำมันพืชก็ได้ผสมใส่ให้ทั่วหมูเลยค่ะ ค่ะแล้วก็เจียว เนี่ยจ้ะแต่ก็ยังไม่ได้นะ ต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะดังปุ๊ปุ๊แล้วก็หนัง ผิวหนังมันพองๆอ่ะ ถึงจะใช้ได้ตอนนี้เราก็ต้อง ไปเรื่อยเลยจ้าคนไปเรื่อยๆอีก ค่ะมันก็เริ่มเป็นอย่างนี้แล้วนะคะพองๆปุปุ ผิวมันอะผิวที่หนังอะค่ะ มันเป็นเม็ดใสๆเหมือน อย่างเงี้ยเหมือนคันๆอะอย่างเงี้ยก็เอาค่ะเดี๋ยวปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็แช่น้ำมันไว้จนน้ำมันเย็นเลยเราถึงมาทอด จ้ะ แคบหมูป้าค้างไว้1 คืนก็เย็นสนิทแล้ว เราก็มาทำการทอดกันเลยค่ะ เปิดไฟ ไม่ต้องแรง เปิดไฟกลางค่ะ เปิดไฟกลาง เขาค่อยๆพองขึ้นมาแล้วค่ะ พองแล้วค่ะ ค่อยๆเขี่ยไป อะไรที่มันไม่จมก็ให้ลองเขี่ยๆไปหน่อยค่ะ เขี่ยให้ทั่วค่ะ มันยังแตกอยู่ สำเร็จแล้วค่ะ สำเร็จแล้วค่ะ เอาขึ้นได้แล้วค่ะ สำเร็จแล้วค่ะ เราก็เอาเกลือโรยนิดนึงเพื่อไล่ความชื้น ค่ะ ไม่ต้องมากค่ะ เค็มไปค่ะ สำเร็จแล้วค่ะ ป้าทำทั้งหมด 5 ครั้ง แต่ว่าพอใจครั้งนี้มาก สวยงามค่ะ